อ้าวเริ่มแล้วเหรอ ก็นะ แป๊บนึง เอาละครับขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยอยู่ผมสกอร์เลย Channel วันนี้เราจะมาเล่นมินิเกม เดี๋ยวนะ เช็ค and kill โอ้โห โอ้โห มันคิวเยอะจังกันจังวะ อะไรวะเนี่ย มาเล่นมินิเกมยิงปืน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ซื้ออันนี้ อันนี้มาแล้วก็ อันนี้มาหนึ่ง นี่โอเค มาเข้าสงครามกันได้ เอาจะก็เดี๋ยวอย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกดีลูกพ่อ เฮ้ยเสือ เราทีมอะไรดี ทีมแดงดีกว่ามา นี่มันจะยิงแบบนี้โอ้ยจ้า เฮ้ยเฮ้ย ยิงอะยิงยิงโอ้โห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 ยิงยิงเป็นไง minigun minigun โอ้ยเสือง ไม่จะกินหรอก ยิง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  ยิงอะ ดักก่อนเลย เอ้ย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 ใครยิงใครยิงใครยิง ใครยิงใครยิง กดกด ใครยิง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  นี่นี่กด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 ตาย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  ตายให้หมดมึงเลยตายให้หมด อือหืออือหืออือหือ โอ้ยกำลังเตรียมกระสุนเดียว กูจะตายกูจะตายเดี๋ยวขวาร้ายซ้ายดีเฮ้ยมันมาฝั่งนี้ หรือเปล่าไม่ใช่เอาแต่ fuck you oh my gosh โอ้โห นะห้า ไปติดเลยปะโถ นี่ ห้าโอ้ เยอะนะเนี่ย เราไป PVP กันดีกว่าอันนะอันนะเดี๋ยว แบบนี้ไม่ค่อยถนัดเรื่อง PVP แต่ก็ต้องเล่นอันนะ แล้วหนึ่งสอง
ไปไหนน้อง
อยู่นี่แหละ ความรักที่ไม่ถึงยามสุด ไม่ใช่ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนี้ มาครับโอ้โหเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาดิโอ้โหจังหวะนี้ ไปสกายวอร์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 แค่สกายวอร์กูร้องเป็นเพลงได้นะ โอ้โห ไปครับ ไปกันเลย โอเคมีคนเข้าแล้วมา โอ้โหด่านนี้เหมือนในคอมเลยมา ถนัดหรือเปล่าไม่รู้ ผมทีมน้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงิน มาสิไอสองปฏิโทโทถังหน้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ขอ ของครับของครับเราต้องเอาของ ก่อนเนาะ เหล็กอันนี้มาเอาบล็อกมาอีกสักหน่อยเพราะว่าบล็อกแม่งเยอะมาก เลย ละ นะครับ มามา มาดิ มาดิมาดิ
เก็บข้างนอกอยู่ฉันบอกช่างสีมาตึ้ม มันก็หายไปแล้วเอ้ย
ขดครับ นี่ โอ้โหอย่ายิงอย่ายิง เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห
อยู่นี่
อันนั้นแน่อันนั้นแน่ โอ้โหตาย ตาย เป็นไงดีวะ PVP ก็ MVP หมดเลย ได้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  ไปดิลูกพ่อ มา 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 อ๋ออ๋อเจ็บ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  อ้าวโอ้โหพี่ม่อนพี่ม่อนเดี๋ยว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  โอ้โหโอ้โห วิ่งก่อนละกูวิ่งก่อนละ โอ้เจ็บโอ้โห โอ้โหเจ็บ อ๋อ เจ็บตีน กูไปเหยียบอะไรมาเนี่ย โอ้ เจ็บปุ้ยมึงไม่ต้องมาไปไหนไปไหนสตีฟ สตีฟจะ ไปไหนจะไปไหนอ๋อ ยิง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  โอ้โหเจ็บเจ็บ อ้อ หลบครับเราต้องหลบเราสายหลบ โอ้โหเจ็บเจ็บตีนว่ะอ๋อ อ่ะฮะโอ้โห โอ้โห ดังปอกดังแป๊กเลย ก็ไม่ให้กูเป็นอะไรเลยใช่ไหม มาสิมามามาไอ้สอง ไอ้สองปฏิโทโทถังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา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 โอ้โหโอ้โห โอ้โห สองกินพี่ไม่ได้หรอกมามามา ใครหวั่นใครหวั่นใครหวั่น ใครหวั่นกลัว ใครหวั่นใครมันหวั่น อือหืออือหือเอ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 ออ้าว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 เฮ้ยไม่ เหมือนที่คุยกันไว้นี่วะ แค่ว่าไม่มีวันกลับมาโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ อ้าวพี่เว็บ Android YT ทำไมอ๋อ Y อือหืออือหือมา มา มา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  มามามารู้จักไหมรู้จักไหมโอ้โหอ้าวอ้าวโอ้โห อือหือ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  อือหืออือหือ หรือจะเอาโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งมา อย่าพึ่งมา อยู่ข้างบนนี้ก่อนดีไหมเนี่ย ไม่น่าจะดีมา ใครหวั่นกลัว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 โอ้โหโอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห มันติดพิษอีกกูจะตายเดี๋ยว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  กูรำคาญกับมึงแล้วนะรำคาญกับมึงแล้วนะ โอ๊ย
มีค่ะ โอ้
ฮะ
อันนี้ผ้าอะไรใครเปื้อนเปียกเปื้อนเนี่ย
นี่เป็นรองเท้า
เอาไม้กวาดมากวาดสิลูก แล้วรองเท้าแตะไว้ไปไหนสีดำอยู่ดึงไปไหน
พ่อไปไหนก็ไม่รู้พ่อใส่แล้ว
แล้วหลังบ้านดูสิ
ไม่รู้นะบ้าน
มีไหม
มันจะไปดูอยู่
เอามาไม้กวาดมากวาดสิเปื้อนสกปรกเนี่ย